อ๋ออันนี้วันที่2นะครับ นี่ออกมาจากโรงแรมโรงแรมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ออกมาจากหน้าโรงแรมเลี้ยวขวามาก็จะเจอ เป็นสะพานลอย ซึ่งถ้าเกิดข้ามสะพานลอยไปครับก็จะเป็นสถานีรถไฟปักกิ่ง สะดวกมากผมว่าไม่น่าเกิน150 เมตรมั้ง ประมาณนั้น แล้วก็คือค่ารถไฟที่เนี่ย ถูกมาก เมื่อวานนี้มาจาก ตรงถนนคนเดินนะครับ
หวังพูดจริง
ประมาณจ่ายไปแค่ประมาณ15 บาทต่อคน ก็30 บาท คือแพงสุดก็คือ รถไฟที่เป็น express จาก สนามบินมาที่ ตรง
เฉาเฉียว
เฉาเฉียวที่เป็น สถานี subway ครับอันนั้นมัน35 หยวนต่อคน นอกนั้นคือถูกมาก ประมาณคนละ <coughs> 3 หยวนน่ะโดยเฉลี่ยถูกมาก
กิน KFC อยู่
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
儿童车的乘客不要这些物品容易发生滚落，会给您和他人造成伤害。请要使用扶梯，在使用扶梯时，请关门脚步。
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ชอบที่นี่ก็คือ เขาดูดบุหรี่กันจัด <laughs> คือเดินมามีแต่กลิ่นบุหรี่ <laughs> เดินดูดกันแบบปกติเลย แต่อย่างอื่นก็โอเคบ้านเมืองสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็คนรักษาความปลอดภัยเยอะมากเยอะแบบเกือบน่าตกใจ นี่เป็นสถานีรถไฟปักกิ่ง เดี๋ยวนี่จะเดินข้ามมาหาอะไรกินนะครับตอนแรกบอกของกินหายากมากแต่เมื่อวานนี้มาลองสำรวจดูแล้วมันมี ร้านอาหารอยู่ตรงนี้เยอะอยู่
ตำรวจเขาอยู่ตรงนี้ตลอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ไม่ใช่มันมีสถานีตำรวจตรงนี้ <laughs> ซ้ายมือเนี่ย เอาไว้จับคนแบบเนี้ยคนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทุกอย่างเนี่ย อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้กี่องศานี่ ตอนเช้า
ไป search ดูปกติมันก็ประมาณ25 24
ก็บอกว่าไม่มีเน็ตเป็น search เซสอะไรล่ะ คนเขามายืนชิวกัน เมื่อวานเพลียมาก คือแบบ flight มันมาถึงเช้ามากตี 4ตี 5เหมือนก็ไม่ได้นอนเลย มันก็เมื่อยก็อะไรเงี้ย ก็เลยนอนแบบนอกรอบ 12-13 ชั่วโมงได้ นี่กำลังมาหาอะไรกิน เนี่ยฮะสถานีรถไฟ <coughs> ดูตรงนี้มี KFC KFC จีน
คนเยอะอะ
เออ KFC คนเยอะมาก
แต่ว่ามันเป็นของที่ได้เร็วอะเนาะ
อันนี้อะไรเนี่ย
โจ๊กเหรอ
มีเป็นหมูเป็นอะไรด้วย เดี๋ยวนะ ดูขอสำรวจก่อน มีซาลาเปา มีโจ๊ก ก็อันนี้อะไรอ่ะ
เบอร์เกอร์
เอาไหมเบอร์เกอร์ไหม
เออ
นี่ไป อันนี้มีเบอร์เกอร์ เอาแบบเป็นเซตป่ะ เป็นเซต เออ มันก็น่าจะมีแต่ไก่ป่ะ
แต่เขาเซตเล็กๆนี่หว่า
อ๋อนี่ไง
แล้วคราวนี้อันนี้ไก่แน่ๆอันนี้
อันนี้อะไร
เออแล้วอันไหน อันนี้ก็ไก่
อันนี้อะไร
ไม่รู้
No.
Coffee
อ๋อ no no
อ๋อ อันนี้ไม่มี no
อ๋อ
no
no stock
นี่ yes yes
Yes.
เออ
อืม เอาไหมเอาอันนี้อันหนึ่งไหม
โอเคเอาอันนี้หนึ่งเขาเอาแบบ chicken chicken
อ๋อใช่ไก่ไก่ใช่ใช่ไก่แล้วไก่อ่ะ
เอาได้ นี่หนึ่ง
อ่ะ this one
One.
แล้วก็ and this one โอเค อ่ะ
ตังแพนอ่ะจ่ายเขาไม่มีเน็ต
แป๊บนะ อาลีพี
เฮ้ยเน็ตเข้ามาแล้ว
อ่ะเอาดิของแฟน
อาลีเป
One. One อ่ะป้าซื้อ
โอเค โอเค
เออมันรู้สึกในนั้นในชุดอะ
เออ ก็ดีนะ อยากกินกาแฟพอดี เดี๋ยวถ่ายที่ตอนของมา โอเคเมื่อกี้สั่งไป อย่างละ เซต เป็นแบบแรปกับ เบอร์เกอร์ เซตละ40 หยวน
ทั้งหมด
อันนี้น่าจะเป็นไก่นะไก่
นี้80 หยวนนะคะ
นี่เป็นไก่ปะ
ใช่เป็นไก่หมดเลย
ลองชิมดูไอ้น้ำนี่ไม่แน่ใจอะไรเดี๋ยว ลองดูก่อน
อันนี้
น่าจะกาแฟ
อุ้ยน่ากินอยู่นะอันเนี้ย
เหมือนคล้ายๆบ้านเรา
ก็เป็นพวกชีส
เห็นไร
มันมีชีสมีเนื้อไก่ข้างใน
ชีสไก่ ลองดูดิร้อน อันนี้เหมือนเป็นชาแต่ว่ามีกลิ่นกาแฟอยู่อ่ะ
เบเกอร์
มันไม่ได้เข้มเหมือนแบบ
อันนี้ ไซส์ประมาณนี้
40โอเคอยู่นะ
มันมาพร้อมกับอันนี้ด้วย เดี๋ยวแกะชิมเบอร์เกอร์ก่อน ก็โอเคนะจริงๆเขามีซอสให้ด้วยนะ
ซอสอะไรพริกเหรอ
เราไม่ได้ชิมเลย
ไม่ออกอ๋อเป็นครีมของกับ คาเฟ่ครีม
ครับมีซอสมะเขือเทศด้วย
อันนี้เป็นน่าเป็นไซรัปป่ะของกาแฟเนี่ย เรื่องนี้อร่อยอยู่มันเป็นเหมือนชาแล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟ
ก็อันนี้ได้มา2 ชิ้น น่าจะเป็นมันเอามาทอด
ลองชิมดู
ใช่ โอเค
คือถ้าไม่นึกอะไรไม่ออกก็มากินเนี่ย รอดตายแน่นอน
โอเคกินกัน
ก็กำลังไปพระราชวังฤดูร้อน สถานีเป่ยกงเหมิน ออกทางออกบีนะครับ อี้เหหยวน อี้เหหยวนพระราชวังฤดูร้อน อี้เหหยวน
เหอ
จี้เหอหยวน ใกล้เคียงใกล้เคียง
ต้องพูดอะไรสักอย่าง
อ้าว โดนตรวจเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะครับโดนตรวจมีจุดตรวจ โอเคตรวจเสร็จแล้ว เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับโชว์พาสปอร์ตเขาก็ให้ผ่านมาเลยแต่ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเหมือนเขาจะต้องสแกน บัตรประชาชนคือบัตรประชาชนใช้ได้งานใช้งานจริง คือต้องพกตลอดอ่ะ อาจจะไม่เหมือนบ้านเรา มีบัตรประชาชนเนี่ยต้องถ่ายเอกสารอยู่ดี <laughs> ไปติดต่อสำนักงานแบบราชการอะไรเงี้ยถ่ายเอกสารมาไม่ครบไล่กลับบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แต่ทีนี้เขามีเครื่องสแกนเลย คือใช้งานจริงใช้งานสะดวกอ่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ทางไป พระราชวังฤดูร้อน อากาศดีมากวันนี้ประมาณ 18-19 องศา คือแผนที่ที่เนี่ยถ้าเป็นซับเวย์มันจะมีภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเป็นแผนที่ใหญ่ที่ขยายแต่ละสถานีมันไม่มีภาษาอังกฤษมีแต่ภาษาจีน มันก็จะยากนิดนึง นะครับ ดูเนี่ยจะมีคนดูดบุหรี่อยู่เต็มไปหมด ใครที่แบบไม่ชอบบุหรี่ก็ต้องทำใจนะครับ ห้ามคงไม่ได้เพราะว่ามันเยอะคน แบบนี้มันเหมือนเป็นเรื่องปกติของเขา อันนี้ไม่รู้ทางมาถูกหรือเปล่าตามเดินตามคนส่วนใหญ่เข้าไปก็น่าจะใช่มีชาวต่างชาติเยอะอยู่ ไม่สิเราต่างหากชาวต่างชาติ แต่ยังไม่ได้ลองรถเมล์นะไม่รู้ว่ามันขึ้น อะไรยังไง หมายถึงว่าแบบ มันดูสายดูอะไรยังไงอะไรเงี้ย ปกติถ้าไปประเทศอื่นมันจะดูจาก Google Map ได้เลยขึ้นรถเมล์แต่ว่าของที่เนี่ยมันยังศึกษาอยู่ว่ามันดูไง ที่ตรงข้ามเป็นอะไรนี่ ตรงข้ามคืออะไร
ไม่รู้ คิวรถเมล์มั้ง
<laughs> อู่ซ่อมรถเหรอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากลองแต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงคือจักรยานเนี่ยที่มันมีสแกนให้เช่า คนที่นี่เขาใช้เป็นปกติเลย คือมันไม่รู้ว่าแบบตรงไหนมันเป็นทางจักรยานได้ปั่นได้ตรงไหนปั่นไม่ได้หรือ ถ้ามันทางจักรยานมันมีตลอดทุกเส้นไหมถ้ามันไม่มีมันไปสุดตรงนี้แล้วมันจะให้ไปยังไงต่ออะไรเงี้ยไม่รู้ กลัวโดนจับ แล้วก็รถที่นี่อ่ะมันจะมียี่ห้อหลากหลายมากเลยแต่ผมว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่เป็นของจีนนั่นแหละยี่ห้อจีนแต่ว่า เนี่ยจะมีรถยุโรปพวก BM
ไหนเบ้ายัง
หรือรถ ญี่ปุ่นเนี่ยของตะวันออกเนี่ยพวกโตโยต้าอะไรเงี้ยก็มีบ้าง เนี่ย ยี่ห้อแบบเนี้ย ไม่แน่ใจยี่ห้ออะไร โหคนเยอะนะครับวันนี้ ที่เขาโชว์บัตรนี่คืออะไรเหมือนเป็นไกด์เหรอ
มั้ง
คือจ้างก็คือคุยได้อะไรเงี้ยเหรอ
เออ ขายของตลอดเวลา ไม่รู้ขายอะไร
来，那个咱们这几位客人啊，我不知道你们从什么地方来的。啊，就在北京是吧？啊，对，那看着点这个旗子啊，两条鱼，一个蓝的，一个绿的。啊，对。
ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับดูคนเยอะไม่เยอะ พิจารณากันเองนะครับ ดีที่กินข้าวมาแล้ว ไม่งั้นก็ต้องมาต่อสู้อีก ต่อสู้หาของกินอีก โอเคตรงนี้เป็นน่าจะเป็นต่อแถวซื้อตั๋ว เข้า นะครับ เนี่ยถ้าเป็น ค่าเข้าเนี่ยน่าจะ30 หยวน
ต่อแถวก่อน30หยวน admission ticket 30หยวนปะ
โอเคเดี๋ยวต่อแถวซื้อ
ถ้าเป็น combo อ่ะมันจะ60หยวน
นะครับ เจอกันข้างในครับ เนี่ยวันนี้ผ่านเข้าประตูมาแล้ว นะครับ ก็ด้านขวามือเป็นห้องน้ำแล้วก็แผนที่เหมือนมันจะไม่มีแมปแจกนะก็เลยถ่ายรูปตรงแมปตรงนี้ไป เผื่อเปิดดูระหว่างทางอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ <laughs> สิ่งที่หลายคนจะมาจีนแล้วกลัวก็คือการเข้าห้องน้ำอันนี้ผมรีวิวในฐานะผู้ชาย เมื่อกี้เข้าไปก็คือ มันก็ คือเข้าไปฉี่อย่างเดียวนะไม่ได้เข้าส้วมนะครับก็คือ ไอ้โถฉี่อะไรหรือว่าพื้นอะไรเงี้ยมันก็สะอาดสะอ้านดีนะแต่ว่าปัญหาผมว่าน่าจะคือกลิ่นมากกว่า กลิ่นมันค่อนข้างแรงแล้วก็ ไอ้มันจะมีการแบบว่าถ้าคุณยึกยักอะไรเงี้ยเขาจะแซงไปหมดเลย คือมันไม่ค่อยมีคิวอ่ะ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ถ้ามาแบบจากประเทศที่เป็นระเบียบหน่อยนะ
อะไรวะ smoke free area คืออะไรไม่สูบบุหรี่ในนี้เหรอ
นี่ครับ อันนี้คืออะไรเขาเข้าแถวทำอะไรกัน
อ๋อ นี่มันซูโจ เราไม่ได้ซื้อตรงนี้ซูโจอ่ะเดี๋ยวถ่ายจากข้างนอกเอา
อ๋อ มันต้องอันนี้คือเสียตังค์แยกใช่ป่ะ
ใช่ ก็จ่ายเพิ่มอีก10หยวน หรือถ้าใครซื้อเป็น combo set มาก็คือเข้าได้เลย combo set 60 หยวน
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีอะไร มันมีแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวให้
ตลาดซูโจ
ดูจากข้างนอก มีเรือเป็ด ที่ไม่ใช่เป็ด ตัวนี้เขาเรียกว่าซูโจ มันก็สวยอยู่นะแต่ว่า
เขาบอกว่า ไอ้จักรพรรดิอะเฉียนหลงอะเป็นคนสั่งให้สร้างตลาดซูโจวตรงนี้เพราะว่า แกเดินทางไป ไอ้แถวหางโจวแล้วเจอแม่ชีคนหนึ่งหน้าตาสวยมาก แล้วทีนี้ จะเอาแม่ชีมาเป็นพระสนมมันก็น่าเกลียดแกก็เลยมาสร้างวัดที่ปักกิ่งให้แม่ชีมาอยู่เวลาแกคิดถึงจักรพรรดิก็เลยไปหาแต่แม่ชีอ่ะคิดถึงบ้านเกิดก็เลยสร้างตลาดเนี้ยขึ้นมาที่เหมือนที่หางโจว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่หางโจวซูโจวพูดผิดที่เหมือนที่ซูโจวเหมือนบ้านเกิดแม่ชีพอแม่ชีมาเห็นก็แบบหายคิดถึงบ้านเกิด สร้างให้ แม่ชีประทับใจ เออ
แต่เมื่อก่อนเขาขายของป่ะไม่มีใช่ไหมแล้วเรียกตลาดเหมือนทำจำลองขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้
ใช่ทำจำลองขึ้นมาแต่ขายของไหมไม่แน่ใจ
แต่ตอนนี้ไม่น่าขายเนี่ยมีแต่เรือเป็ด
แล้วก็มีเรือให้ขึ้นตรงนั้น
เรือเป็ดไม่มีหัวไม่มีหัวเป็ด
เออ นั่นแหละ ก็ถ้าถ่ายรูปก็ถ่ายจากมุมบนสะพานนี้ก็ได้
แค่หลุดจากตลาดจำลองมาแล้ว ดูคน เยอะ ตรงนี้เขาทำอะไรนะ ตรง นี้
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงไอโซนเนี้ย คือเหมือนกับว่าให้กษัตริย์มาพักร้อนอะไรอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ใช่ ช่วงหน้าร้อนอ่ะก็หนีหลบเข้ามาตรงนี้อากาศมันจะไม่ร้อนมาก
อืม
มันอยู่บนน่าจะอยู่บนเขาอ่ะดูแล้วดูจากรูป ตรงทำเลตรงนี้แล้ว
เห็นร้านเขาขายน้ำแล้วเมื่อวานนี้นึกถึงน้ำส้ม เล่าให้ฟังก่อนน้ำส้มเมื่อวานนี้คือ มันหวานมากเลย มันหวานแล้วมันไม่มีน้ำแข็งอ่ะ เออ พอถ้ากินไปสักพักถ้ากินไม่หมดมันก็จะร้อนอ่ะก็เลยกินให้หมดไปเลยทีเดียว เขาไม่ใส่น้ำแข็งให้ไม่มีน้ำแข็งเขาไม่ได้ค่อยกิน พวกเครื่องดื่มอะไรใส่น้ำแข็งกันนะทีเนี้ย อืม
要导游吗？建议导游了。
อืม คือ ถ้าจินตนาการว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะถือว่า ชาวต่างชาติไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนี่แหละ คือถ้าเทียบกับบ้านเราอย่าง พระบรมมหาราชวัง หรือ
戴眼镜。
ต่อข้าวสารอะไรเงี้ย โอ้คนละเรื่องเลย มีแต่ต่างชาติแทบจะเป็นต่างประเทศเลยอ่ะ
就这个。
โอเคตรงนี้เขาปิดปรับเหมือนเขาปรับปรุง ที่จริงปกติมันเข้าไปได้ปะตรงเนี้ย โดน ปิดปรับปรุง เดี๋ยวต้องอ้อมไป
来，一个人讲解啊，导游讲解带路。来摸摸这个，这是。
แต่มันก็เย็นนะ ตอนนี้คือฤดูร้อน <laughs> มันก็เย็นจริงนะ
ไม่น่าฤดูร้อนนะเดือนเซฟแล้ว
อันนี้คือ high season นะ ช่วง 1 เมษาถึง31 ตุลาคือ high season ราคาก็จะสูงกว่า low season low season จะเป็นช่วง 1 พฤศจิกาถึง 31 มีนา
ช่วงนั้นมันจะหนาวดิ
ใช่ แล้วช่วง low season หน้าหนาวอ่ะมันท้องฟ้ามันมืดเร็วก็จะปิดเร็ว
คือถ้า ร่างกายไม่ดีอ่ะไม่แนะนำนะที่เนี่ย คือบันไดเยอะมากแล้วมันไม่มีแบบ สำหรับ disability people นะครับ เหมือนลิฟต์อะไรก็จะไม่มีใช่ปะ ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะไม่เหมือนปราสาทที่ญี่ปุ่นพวกโอซาก้า castle อะไรเงี้ย จะมีลิฟต์มีอะไรให้ ค่อยๆเดินเดี๋ยวตก เมื่อเช้านี้ตื่นมาแบบ ล้าวไปทั้งตัว ปกติถ้าวันปกติจะเดินอยู่ประมาณ เฉลี่ยประมาณ 8,000 ใช่ไหม 8,000 step เมื่อวานนี้ฟาดไป 31,000เดี๋ยวให้ดูวิวข้างบน มีที่จริงมันมีสูงขึ้นไปอีกนะแต่ว่าอันนี้คือแบบขั้นแรกๆ
อ๋อ
นะครับ ตรงลานตรงนี้ปกติน่าจะเข้าไปดูได้แต่ว่าตรงนี้มันปิดปรับปรุงอยู่
เอาเขาไปส่องอะไรกัน เอาสักไปส่องด้วยเลย
โอ้โห
哎呦。
ส่องก็เหมือนไม่เห็นนะ เขาปิดไว้หมดเลย ไม่เห็นหรอก มองเห็นเหรอ พศจีนเขาถ่ายรูปกัน
你要跟我，我们是来看东西。
นี้ขึ้นมา ขั้นถัดไป โอ้ขึ้นบันไดเยอะมากครับ ขึ้นไปอีกคนเยอะ ดูวิวข้างล่างครับ อารมณ์เหมือนมาภูกระดึงเหมือนกันนะ ดูวิวข้างล่าง เขาก็ปีนกันไปทั่วตัววะ โอ้ปีนขึ้นมา จากทาง คือมันมีอาคารเหมือนเป็น แนวแบบทิเบตอะไรเงี้ย คนเยอะมากมุมมหาชน ให้ดูบรรยากาศ คือคนจีนเขาแบบว่ามันมีทางขึ้นนะแต่แบบว่าบางคนเขาก็ปีนมามั่วตัวไปหมดเลย ไม่เป็นไรก็น่าจะปีนกันได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันสุดแค่นี้หรือเปล่า หรือว่าจะมีเข้าไปอีกขึ้นไปอีก ได้
ลงไปเพื่อถ่ายรูป
ดูก็เนี่ยก็ปีนกันไป โอเคหลุดจากเมื่อกี้มาก็เดินแบบโล่งๆนะเหมือนจะเป็น ทางลง ทางลงดูบรรยากาศ ร่มรื่น คือนึกไม่ออกเหมือนกันว่าที่เที่ยวไทยแบบประมาณเนี้ยมันจะมีที่ไหน น่าจะแบบแนวอุทยานแห่งชาติอะไรเงี้ยที่แบบเดินป่าหน่อย แต่โอ้ทางขึ้นมาโหดเหมือนกันนะครับต้อง ร่างกายต้องดีประมาณนึงอ่ะ คืออย่างผมเนี่ยอายุ30กว่าแล้วก็เริ่มปวดหลังปวดอะไร ก็ลำบากนิดนึงแต่ก็พยายามพัก ขึ้นมาแล้วก็พักอะไรเงี้ย เหนื่อยก็พัก นะครับไม่ต้องรีบ ก็พยายามมาสัก1หรือ2สถานที่ต่อวันอะไรเงี้ยครับ บางคนเขาเอาเก้าอี้มาแบบแนวปิกนิกเลย
พื้นอันนี้ที่ ถิงซานก็ประมาณนี้เนาะ แบบทำเป็นลายอ่ะ
那我们要是下去不从那儿转走怎么办？你找不见我们怎么办？
โอเคผมว่าทางก็จะประมาณนี้ยาวๆมันก็จะมีจุดพัก ยาวๆลงไปจนถึงข้างล่างเลยมั้ง เดี๋ยวถ้ามีอะไรแปลกใหม่ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ครับ
看见卖的就买呗。